ศาลาสิบสาม นายไปรษณีย์ ในอดีตเรื่องนี้ เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร เมื่อหลายปีมาแล้ว คุณปู่ของผม ท่านชื่ออุดม เคยทำงานเป็นบุรุษไปรษณีย์ โดยมีจักรยานเป็นยานพาหนะนำส่งจดหมาย สมัยนั้นจะใช้คำว่าบุรุษไปรษณีย์ หรือจะเรียกนายไปรษณีย์ ก็ตามแต่ถนัด ปู่ของผมท่านรักงานนี้มาก เพราะทำให้ปู่ไม่เหงา ได้คุยกับคนมากหน้าหลายตา ได้ความอัธยาศัยดีของปู่ อีกอย่างปู่บอกว่า ความสุขคือการทักทาย สนทนา และได้ถามไถ่กันในแต่ละวัน คนไม่เคยรู้จักกันก็ได้รู้จัก เพราะส่วนใหญ่ไปส่งให้ จนจำหน้าปู่ได้หมดแล้ว ส่วนพื้นที่เขตที่รับผิดชอบ เป็นซอยที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่ปู่ผมก็บอกว่าจำได้หมด ส่วนใหญ่ก็จะจำได้ว่าบ้านไหนชื่ออะไร ปู่เล่าให้พ่อผมฟังก่อนจะลาโลกนี้อีกว่า อาชีพที่ทำ ก็ใช่ว่าจะไม่ประสบพบเจอกับเรื่องผีๆทั้งสางหรอกนะ นั่นทำให้ผม นำเรื่องนี้มาถ่ายทอด พอหลังจากที่ได้ฟัง ผมคิดว่าชีวิตบางช่วงบางตอนของคนเรา มันเหมือนอย่างในละครเลยครับ กับบางคน มันยิ่งกว่าละครด้วยซ้ำไป ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำสายใหญ่ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นหลังสีขาว ตอนนั้นปู่อุดม กำลังเรียกให้ออกมารับจดหมาย เนื่องจากไม่สามารถหย่อนลงตู้หรือเหน็บไว้ได้ เพราะเป็นจดหมายสำคัญ โดยต้องส่งให้ถึงมือผู้รับ แล้วตอนนั้นฝนทำท่าจะตก แต่จะกลับเลยคงไม่ได้ จึงรอเจ้าของบ้านเดินออกมาอีกสักหน่อย เรียกอยู่ประมาณสิบกว่านาที ก็ไม่มีใครออกมา ทั้งที่มีคนอยู่ในบ้านนะครับ ตอนนั้นคิดว่าถ้ามาส่งพรุ่งนี้ คงถูกหัวหน้าตำหนิเป็นแน่แท้ และปู่เห็นว่าเป็นบ้านหลังสุดท้ายของวันด้วย รอต่ออีกหน่อยคงไม่เป็นไร ระหว่างที่ยืนรออยู่ ได้ยินเสียงกุกกักออกมาจากในบ้านตลอดเวลา รอก่อนนะคะ สักพักก็โล่งใจขึ้นมาหน่อย เพราะปรากฏเป็นเสียงผู้หญิงตะโกนออกมาจากในบ้าน น้ำเสียงนั้นหวานจับใจ ปู่เข้าใจว่าเธอคงเป็นเจ้าของจดหมายสำคัญฉบับนี้ จึงรีบตอบกลับไป ได้ครับคุณ พอตอบกลับ ก็ปรากฏเป็นเสียงหัวเราะขึ้นมา เสียงผู้หญิงหัวเราะ ลักษณะชอบอกชอบใจ ตอนนั้นปู่เข้าใจว่า คงคุยกับคนในบ้านละมัง ถึงได้หัวเราะต่อกระเสก เมื่อผ่านไปนานร่วมยี่สิบนาที ก็ยังไม่มีคนออกมารับ ปู่จึงตะโกนเรียกชื่อนั้นอีกครั้ง มีจดหมายของแม่ดาวเรืองมาส่งครับ พอปู่เรียกให้เธอออกมา อีกฝ่ายก็บอกให้ช่วยเดินมาตรงหน้าต่างข้างบ้านให้หน่อย เมื่อปู่เดินมา ก็สังเกตเห็นหน้าต่างถูกปิดเอาไว้ นั่งรอก่อนได้ไหมคะ เสียงพูดนั้น อยู่ใกล้กับหน้าต่างเลย ปู่จึงเดินลงไปนั่งที่เก้าอี้ เก้าอี้ตัวนี้อยู่ติดกับผนัง และห่างจากหน้าต่างบานที่ถูกปิดไว้เพียงแค่เอื้อม ปู่นั่งรอต่อไป ระหว่างนั้นเริ่มจินตนาการวนเวียนอยู่ในหัวว่า คุณคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ทำไมถึงไม่ออกมารับจดหมายของตัวเองสักที แต่สักพักปู่ก็ได้ยินเสียงหน้าต่างถูกเปิดออก ปู่ลุกขึ้นยืน จึงได้เห็นเจ้าของเสียง ปู่บอกว่าเธอสวยมาก ยังกับนางเอกหนังไทยก็ไม่ปราด แม่ดาวเรืองนะครับ เธอพยักหน้าแทนคำตอบ จากนั้นจึงฉีกยิ้มออกมา สักพักปู่ก็ส่งจดหมายให้ แต่ดูเหมือนว่าเธอ จะมองมายังปู่ยังไม่ลดละสายตา จากนั้นปู่ก็ขอตัวกลับก่อน เพราะถือว่าหมดหน้าที่แล้ว อีกอย่างคุณดาวเรือง ก็คงจะอยู่บ้านคนเดียว ปู่กลัวว่าจะดูไม่ดี จากนั้น หน้าต่างถูกปิดพร้อมคำบอกลา แต่ทว่าสายตาคู่นั้น มองปู่อย่างอาวรณ์ ปู่บอกว่า ตอนนั้นรู้สึกประหลาดใจชอบกล คนเราไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่แม้แต่จะเคยเห็นหน้าค่าตา ทำไมสายตาคู่นั้น ถึงดูเศร้าต่อการจากกันหนัก แต่จู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างแรง โดยที่ไม่ทันตั้งตัว ปู่ก็เตรียมจะวิ่งไปที่จักรยาน แต่สักพักก็มีเสียงเรียกจากคุณดาวเรืองมาว่า ให้เข้ามาหลบฝนข้างในนี้สิก่อน ปู่รีบหันไปขอบคุณ จากนั้นก็วิ่งไปเอาจักรยานกลับเข้ามาหลบฝนอย่างหน้าบ้าน ซึ่งพอจะมีโรงจอดรถเล็กๆที่เป็นพื้นที่ว่างอยู่ คุณดาวเรืองเธอยืนอยู่หน้าประตูบ้าน ปู่บอกว่า ตั้งแต่วันที่ได้เจอกัน ก็ตกหลุมรักตั้งแต่นั้นมา หลังจากวันนั้น ก็ไปมาหาสู่อยู่แรมปี ได้รู้ว่าเธออาศัยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว แต่อดแปลกใจไม่ได้ ที่ไปบ้านของเธอเมื่อไหร่ จะมีเสียงกุกกักกุกกักดังมาจากข้างบนตลอด พอเอ่ยถามเธอก็บอกว่า เป็นเสียงของแมวฝรั่งที่เลี้ยงไว้ แมวตัวนั้นเธอตั้งชื่อคล้ายกับชื่อเธอ ก็คือเจ้าดาวโรย หลังจากนั้น ก็ได้รับมอบหมายให้นำจดหมายสำคัญไปส่งที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ติดกับบ้านคุณดาวเรือง เป็นเหตุการณ์ที่ปู่ไม่มีวันลืม ตอนนั้นเวลาเที่ยง ปู่เล่าว่าไปส่งจดหมายให้คุณยายท่านหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าเกรียง ไม่มีนามสกุล โดยบ้านนี้ เป็นบ้านไม้สองชั้นสีเขียวเล็กๆประตูรั้วบ้านถูกเปิดเอาไว้ เมื่อไปถึง คุณยายเกรียงได้ตะโกนออกมาว่า กล่องจดหมายชำรุดนะ บอกให้ปู่เดินเข้ามาวางไว้บนตู้กับข้าวตรงข้างบ้านให้แทน ทั้งที่ปู่มองเห็นกล่องใส่จดหมายหน้าบ้านยายเกรียง มันก็ดูปกติดี แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ในเมื่อเจ้าของเขา ไม่อยากให้หย่อนลงในนั้น ปู่ก็จะไปเอาวางตามประสงค์ สักพักปู่จึงเดินเข้าไปเรื่อยๆตามเสียงที่ตะโกนออกมา ห้องครัวของนี่เป็นครัวไม้ สร้างไว้แยกออกจากตัวบ้านเลยนะครับ เมื่อเดินมาถึงขวามือ ก็คือตู้กับข้าว ส่วนซ้ายมือจะเป็นโซนเตาไฟ เตาอังโล ฟืน และยังมีหม้อกระทะ กระด้งแขวนไว้ ก็ตามยุคสมัยของครัวโบราณนั่นนะครับ ปู่ว่าอย่างนั้น สวัสดีครับคุณเกลี้ยง ผมวางจดหมายไว้บนตู้กับข้าวนั่นนะครับ เมื่อพูดจบ ปู่ก็ได้ยินเสียงของยายเกลี้ยงพูดออกมาอีก เข้ามาวางให้ใกล้กว่านี้ได้ไหมจ๊ะ นายไปรษณีย์จ๋า อีกฝ่ายพูดทั้งที่ยังไม่ปรากฏตัว ปู่ไม่รู้เลยว่า เจ้าของเสียงยืนอยู่ตรงไหนของบ้าน แต่เสียงก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล พอเอ่ยถามว่า อยากให้เอาวางไว้ตรงไหน คำตอบก็คือ วางไว้ข้างในตรงแถวตู้แม่จัน นาทีนั้น ปู่บอกว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะผู้รับบางคน ก็เคยวานให้ปู่ เอามาไว้ตรงนั้นตรงนี้ให้ ปู่จึงถือวิสาสะ หยิบจดหมายเข้ามาวางไว้ตู้แม่จัน และสังเกตเห็นว่ายายเกรียงนั้น นั่งอยู่บนเก้าอี้หมาโยก เมื่อจดจ้องมองดูดีๆเห็นได้ว่าแกไม่มีศีรษะ เห็นเป็นภาพจางไปเลยตรงบริเวณส่วนหัว วินาทีนั้นปู่มันจะวูบไป แต่เมื่อสังเกตอีกที ยายแกยังมีศีรษะอยู่เหมือนเดิม เริ่มแน่ชัดเลยว่ายายเกรียง น่าจะเป็นผี จึงได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ในขณะที่ยายเกลี้ยงเอง ก็เลียนแบบเสียงของปู่ด้วยเหมือนกัน เออเออคือ คือว่า ผมจะกลับเลยนะครับคุณยาย ตอนนั้นปู่อึ้งไปเลย ที่แกพูดตาม ในจังหวะนั้น ก็เหมือนมีคนมาช่วยปู่ไว้ เพราะจู่ๆก็ปรากฏเสียงตะโกนเรียกขึ้นที่หน้ารั้วบ้าน แม่ แม่ เสียงนั้น ทำยายเกรียงชะงักไป ปู่อาศัยจังหวะนั้น วิ่งออกมาจากบ้าน เมื่อมองตามปู่ เห็นเป็นหลังไวๆของหญิงสาวคนหนึ่งที่เข็นวีลแชร์ กลับเข้าบ้านของคุณดาวเรืองคนรักของปู่ ปู่ได้แต่แปลกใจ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปถามอะไรเพราะไม่อยากก้าวก่าย กระทั่งสี่เดือนต่อมา ในช่วงเย็นยำ ปู่ซึ่งตั้งใจเอาเสื้อผ้าชุดสวยซื้อมาไว้ให้กับคนรัก แต่เมื่อเดินเข้าไปในบ้าน กลับไม่พบตัว จึงถือวิสาสะ หอบของขึ้นไปถึงห้องนอนชั้นสอง ประตูห้องถูกเปิดทิ้งไว้ ปู่มองเห็นคุณดาวเรือง ในท่านั่งหันหลัง จึงส่งเสียงเรียกอีกครั้งเพื่อให้เธอไม่ตกใจ โธ่แม่เรือง พี่ก็เรียกตั้งนาน พี่ขอเข้าไปนะ คุณดาวเรืองที่หันหลังอยู่บนเตียง ตอบกลับมาคำเดียวว่า เข้ามาสิพี่ จากนั้นก็หวีผมต่อ อย่างไร้ชีวิตชีวา นั่นเป็นครั้งแรกที่ปู่ ได้ขึ้นมาถึงห้องนอน นาทีนั้นปู่บอกว่ารู้สึกเสียวสันหลังวาบ เพราะห้องนอนดูเย็นผิดปกติ แถมยังมีกลิ่นอับ ราวกับว่าไม่ค่อยได้เปิดห้องระบายอากาศเอาไว้ เมื่อพยายามกวาดสายตามองไปรอบห้อง สิ่งที่ทำให้ตกใจก็คือ รถเข็นวีลแชร์ที่อยู่บริเวณปลายเตียง ปู่จึงถามออกไปว่า หลายวันที่ปู่ไม่อยู่ เกิดอะไรขึ้นกับคุณดาวเรือง ทำไมจึงมีรถเข็นอยู่ในห้อง คุณดาวเรืองถึงเงียบ ไม่หันหน้ากลับมาตอบ ปู่จึงเดินเข้าไปสวมกอดเธอจากด้านหลัง และบอกว่าจะรีบให้ครอบครัวมาสู่ขอ ตอนนั้นปู่รู้สึกได้ว่าตัวของคุณดาวเรืองนั้น เย็นราวกับน้ำแข็ง ไม่รู้เพราะอากาศหนาวไปหรืออย่างไร จากนั้นคุณดาวเรืองก็เอาแต่ถามกลับไปว่า เป็นห่วงเธอด้วยเหรอ คิดว่าห่วงแต่พี่สาวของเธอเสียอีก หมายความว่ายังไง ที่บอกพี่ห่วงแต่พี่สาว เพราะฉันคือดาวโรย ไม่ใช่ดาวเรืองยังไงล่ะ พอพูดจบ เธอก็หันหน้ามาหาปู่ ทำให้ใบหน้าของทั้งคู่ แนบติดกัน ใบหน้านั้นไม่ใช่คุณดาวเรืองที่เคยรู้จัก หน้านั้นปรากฏเป็นสีเขียวช้ำๆตาดำไม่มี มีแต่ตาขาว รอยยิ้มฉีกกว้าง แต่ไม่เห็นฟันสักซี่ ปู่เล่าว่า ไม่คิดฝันว่าจะรู้สึกขนลุกจนจะช็อกตายได้มากขนาดนี้ ตอนนั้นรีบผลักตัวออกมาอย่างทันควัน ในขณะเดียวกัน เสียงของหญิงชราคนหนึ่ง ดังมาจากเบื้องหลังของปู่ เสียงนั้นมันเคยได้ยินมาก่อน แกจะทำอะไรลูกสาวของฉัน ปู่รีบหันหลังขวับ ตกใจสะดุ้ง เมื่อหญิงชราที่พูดด้วยก็คือ คุณยายเกรียง ศีรษะของยายเกรียง เป็นเหมือนที่เห็นในวันนั้น คือจางหายเป็นพักๆสักพักก็กลับมาเป็นเหมือนคนทั่วไป ในขณะที่คนที่บอกว่าเธอชื่อดาวโรย กำลังตะเกียกตะกายพยายามขึ้นวีลแชร์อย่างทุลักทุเล และพูดอยู่ตลอดว่า แม่อย่าทำอะไรคุณอดมเขานะ ปู่ได้ยิน ก็รีบวิ่งลงมาข้างล่าง คว้าเอาจักรยานได้ ก็รีบถีบออกจากบ้านในทันที ซึ่งในตอนนั้น จะต้องผ่านป่านบ้านยายเกลี้ยงก่อน ถึงจะไปเส้นทางอื่นได้ ตาเจ้ากรรม ดันเห็นว่ายายเกลี้ยง ยืนอยู่หน้าบ้านของตัวเอง และกำลังชี้หน้าด่าปู่ออกมาว่า ห้ามมายุ่งกับดาวโรยอีก ปู่เห็นแบบนั้น รีบถีบจักรยานออกไปจากซอยยังไม่คิดชีวิตเลยครับ ในขณะที่พื้นรองเท้าที่ตอนหน้าจะขาดแหลไม่ขาดแรง สุดท้ายรีบจนพื้นรองเท้าขาดวิ่นเลยครับ ปู่บอกว่า ถึงแม้ในระหว่างทางจะมืดวังเวง ปู่กล้ายืนการเลยว่า ก็ไม่น่ากลัวเท่าวิญญาณของทั้งสองแม่ลูก น่ากลัวจริงๆครับ พยายามคุมสติตัวเองออกจากที่นั่นให้ได้ เมื่อปู่กลับเข้ามาในบ้าน ก็เป็นเวลาประมาณเกือบสามทุ่ม ตอนนั้นปู่นอนสมเป็นไข้เกือบอาทิตย์ และหลังจากนั้น คุณทวดพ่อของปู่ ก็พาให้หลวงตาท่านรดน้ำปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปให้ ซึ่งพอเริ่มดีขึ้น ปู่ก็กลับเข้ามาทำงานตามเดิม แต่ด้วยความที่ยังคาใจ เห็นคนรักของตัวเองกลายอยู่ในสภาพเช่นนี้ ปู่จึงได้ตะลอมถามคนในละแวกนั้น และก็ได้ความว่า คนที่เล่าต่างก็รู้ว่าปู่อุดม กำลังคบหาดูใจกับคุณดาวเรือง ก็คิดว่าเธอ จะเล่าให้ฟังถึงเรื่องภายในครอบครัวแล้ว บ้านหลังนั้นมีกันอยู่สามคนแม่ลูก แต่คุณแม่ ได้แยกย้ายออกมาอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ติดกัน แม่ของคุณดาวเรืองก็คือยายเกรียง ส่วนคุณดาวเรือง เธอมีน้องสาวฝาแฝดชื่อดาวโรย หลังๆมาต้องใช้วีลแชร์ เนื่องจากประสบอุบัติเหตุตอนข้ามถนนเป็นมหาวิทยาลัย ยายเกียงจึงหลัก และคอยประคบประหงมลูกคนเล็กมาก ทั้งที่เคยประคบประหงมแต่ดาวเรืองเพียงคนเดียว ซึ่งหลังจากดาวโรยเดินไม่ได้ประมาณสามปี คุณยายเกลี้ยงก็เสียชีวิตลง เพราะถูกฆ่าชิงทรัพย์ ในขณะขับรถพาดาวโรยกลับมาจากไปหาหมอ คงไม่ต้องถามว่า ลูกสาวจะรอดไหม ในเมื่อแม่ถูกโจรชั่วทำร้ายจนคอหัก ส่วนลูกสาวถูกแทง และทำร้ายจนฟันหน้าร่วงเป็นแถบ เมื่อปู่ได้ฟัง ก็เข้าใจแล้วว่า คนที่จากโลกนี้ไปแล้วก็คือยายเกรียง และดาวโรย ส่วนดาวเรืองยังมีชีวิตอยู่ ปู่จึงตัดสินใจเข้าไปหาอีกครั้ง เมื่อเรียกออกมาคุย ปู่ก็ได้เห็นถึงความเฉยเมยของคุณดาวเรือง เธอบอกว่าไม่อนุญาตให้ปู่ เข้ามาในบ้านอีกต่อไปแล้ว และได้บอกเลิกปู่ไปในที่สุด ปู่ถามหาเหตุผล คุณดาวเรืองเธอเล่าว่า ถึงแม้ดาวโรยน้องสาวของเธอจะตายไปแล้ว แต่เธอสัมผัสได้ว่าดาวโรยแอบรักปู่อุดม คงเป็นวันแรกที่คุณปู่มาส่งจดหมายผ่านทางหน้าต่างให้ ที่ขอจบความสัมพันธ์ เพราะทนรักผู้ชายคนเดียวกับน้องสาวไม่ได้ ถึงน้องจะตาย แต่ก็ทำใจไม่ได้อยู่ดี หมายความว่าแม่ดาวเรือง มองเห็นวิญญาณน้องสาวได้เลย เธอตอบกลับมาว่า เห็นทั้งน้องและแม่ ปรากฏตัวบ่อยๆหลังจากนั้นคุณดาวเรือง ก็ปิดประตูบ้านใส่หน้าปู่ ไม่รอคำอธิบายใดๆของปู่อีกเลย ส่วนปู่ก็กลับออกมาอย่างเศร้าหมอง ในระหว่างถีบจักรยาน ปู่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เคลื่อนตามมา ขนาดตอนนั้นแค่ช่วงบ่ายแก่ๆเองนะครับ ปู่เล่าว่า มั่นใจว่าต้องเป็นเสียงวีลแชร์ จึงรีบเอี้ยวตัวกลับไปมอง ปรากฏว่าเห็นเป็นรถวีลแชร์ กำลังเคลื่อนตรงมาตามถนนอย่างทุลักทุเล ปู่ตัดสินใจปั่นจักรยานต่อ แต่มันไม่หยุด ดันเร่งความเร็วตามอีกต่างหาก ปู่จึงเลือกที่จะจอดรถดูอีกครั้ง เมื่อหันกลับไปข้างหลัง ก็พบว่าคราวนี้เป็นผีคุณดาวโรย เธอนั่งวีลแชร์ ใบหน้าและตามลำตัวเป็นสีเขียวคล้ำ ไม่จากกันไปได้ไหม ดาวรักอุดมมากนะ ตอนนั้นปู่ไม่อยู่แล้วครับ กลัวมากจนลืมตัว วิ่งจูงจักรยานหนีไปตั้งไกลเลย หลังจากนั้นก็ฝันเห็นคุณดาวโรยอยู่เรื่อยๆบางทีก็ได้ยินแค่เสียง เมาเรียกอยู่หน้าบ้านว่าอยากให้ไปอยู่ที่บ้านเธอด้วยกัน โหดๆหน่อยก็ฝันว่าเธอ เข็นรถเข็นมาที่ปลายเตียง พอตื่นขึ้นมาเสียงรถเข็นนั้นก็ยังอยู่ จนปู่ต้องตะโกนต่อว่าบอกให้ออกจากบ้านไปที่ชอบที่ชอบ ปู่ไม่มีวันอยู่ด้วยหรอก หลังจากนั้นก็ไม่เคยฝันเห็นอีกเลย ส่วนคุณดาวเรือง อดีตคนรักปู่ ได้ข่าวว่าหลังบอกเลิกปู่ เธอแต่งงานกับชายที่เหมาะสมกัน พอรู้ข่าวปู่ก็ตัดใจจากคุณดาวเรืองขาดเลยเหมือนกันครับ และไปพบรักกับคุณย่าบุญสม คุณย่าของผม ซึ่งย่าเป็นคนที่ปู่ มักไปส่งจดหมายให้ที่บ้านอยู่บ่อยๆนั่นนะครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกด Subscribe ให้กับเรา และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนในคลิปต่อไป